หุ้นที่ได้ประโยชน์ในแง่ของ
ฮะ
เป็นพื้นที่เนี่ย
ครับ
อืม
น่าจะเด่นอย่างสมุยก็ไม่ต้องไปหาอื่นใดคิดให้ไกล
ใช่ครับ อืม
สนามบินเป็นเปรียบเสมือนประตูบ้าน
ยังไงก็ต้อง
อืม
ของนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอย่าง
อืม
SPF นี่
ครับ
เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะได้
อืม
เอ็กซ์ ดี ฟรี
เด็กฟรี
คือท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะราคา
เมื่อวานคุณพี่คุณพี่เขียวนี่ต่างหาก
ครับ
ใช่ราคาแบบขึ้นน้อยแต่ว่าท่านอย่าลืมนะว่าปันผลเนี่ย เขา X ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
สิบ
ใช่
สิบสี่ตังค์
สี่ตังค์หรือไง อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ
อืม
คือท่านได้ปันผลฟรีราคาหุ้นขึ้นมาด้วย
ครับ
ใช่
นะครับแล้วก็ SPF เนี่ยเท่าที่ผมดูเรื่องของ traffic ที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเอ่ออย่างเดือนธันวานะครับคือช่วงไตรมาสสี่เนี่ยมาเดือนนึงเนี่ยประมาณสักน่าจะเกือบเกือบ สามหมื่น คนแล้วนะจากช่วงโควิดที่หายไปแบบเหลือเป็นหลักพันคนอ่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าจะกลับไปปกติก็ต้องรอประมาณสัก สี่ห้าหมื่น คน
อืม
นะครับต่อวันซึ่ง
ใช่
ครับ
ผมเชื่อว่าพอเขาพูฟตัวเนี้ย
อืม
คนจะมีความมั่นใจ แล้วเขาจะเปิดรับยุโรปก่อนนะพวก
ใช่
ครับ
อืม
รัสเซียพวกอะไรและดีไม่ดีนะตอนแรกที่เราคิดว่าไตรมาสสี่ใช่ไหม
ครับ อืม อืม
เมษาเนี่ย อาจจะทันนะ
เริ่มมาได้เลย
เป็นไฮซีซั่นของหน้า
อืมใช่
ครับอืม
ร้อนอืมครับผม
อืมทางข้อดีของการลงทุนในตัว SPF เนี่ย
อืม
ครับ
อย่างที่เราเคยเล่าไปแล้วมันเหมือนซื้อ ซื้อบอนด์นะ
ซื้อบอนด์
ซื้อบอนด์ที่ได้ minimum คือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ในปีที่เลวร้ายที่สุด
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วต่อไปถ้านักท่องเที่ยวมันมันฟื้นเนี่ย
อืม
ปันผลต่อหน่วยมันก็จะขึ้นตาม traffic
ครับ
ครับ
งั้นตัวนี้มันจะมีเกราะป้องกันในภาวะที่ยิวขึ้น
ครับ
อืม
เพราะว่ามันมีโอกาสที่ปันผลมันจะขึ้นไงแต่ถ้าตัวไหนปันผลมันนิ่งอย่างเงี้ยนิ่งอย่างนี้ตลอดเวลาเวลายิวขึ้นเนี่ยหุ้นมันก็จะต้องปรับตามยิว
อ่า ฮะ อืมอืม
ใช่
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ในข้อดีคือหุ้นหุ้นมันร่วงลงมาเยอะมาก
ครับ
จนณปัจจุบันในยิวมันคือ minimum คือ สี่จุดห้าใช่
ครับ
อืม
ไหมฮะอันนี้เรายังชอบอยู่ยังแนะนำเหมือนเดิมตัวนี้คือเหมาะกับการซื้อถือ
ใช่ครับ
อืม
เน้นสามเดือนขึ้นไป
อืม
ครับ
เน้นจนประเทศมันเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะตัวนี้ก็จะแบบขึ้นนะ
อืม
ครับ
แล้วสุดท้ายมันก็จะไปเตะตา พวกกองทุน
ครับ
กลุ่มกองทุนนะที่อาจจะมีการนำเม็ดเงินที่
อืม ครับ
ลงทุนกลับเข้ามาในกลุ่มพวกของ Infrastructure Fund
อืม
Property Fund REIT ต่างๆที่เงิน
ครับ
ครับ
มันโดนถ่ายถอนไปเป็นจำนวนมาก
อืม
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมถ้ามาเข้าเนี่ยผมว่าก็คงจะต้องเลือกเข้าแหละก่อนหน้านั้นคือเข้าได้หมดเพราะว่ายิวลงอ่ะ
ใช่ ใช่
ไปตัวไหนก็ได้ประโยชน์นะครับแต่ตอนนี้ตัวเลือกมันไม่เยอะ
ครับ
ใช่
นะสำหรับพวก infra fund
ใช่เพราะฉะนั้นน่าสนใจคือมันเป็น yield บวก upside
อ่ามี cap gain ด้วย
ใช่คือเวลาเกิดภาวะวิกฤตบางครั้งมันเป็นข้อดีนะสำหรับคนที่หาก่อนเจอก่อน
ครับ ครับ
ลงทุนก่อน
ครับ
อืม
เดี๋ยวพอรอบเขามาเนี่ยอื้อหือ เวลาขึ้นจะต้องตกใจว่าอุ้ยทำไมขึ้นทุกวัน
อืม
ใช่
อืม
เกิดอะไรขึ้นเออแต่ถ้าฟังหยวนต้าท่านก็สบายๆละฉันซื้อถือรอไว้ละฉันก็คือรอชัดเจนแล้วเพราะตอนนี้เรื่องโควิดมันก็ชัดแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
ว่ามันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วถูกไหม
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
วัคซีนก็ฉีดกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามมาคือท่องเที่ยว
อืม ครับ อืม
อืม
คุณต้องลองถามตัวคุณเองทุกคนเนี้ย
อืม
ถ้าเขาอนุญาตให้คุณไปเที่ยวเนี่ย
อืม
อืม
คุณไปไหม
อืม
ไปไหมฮะคุณก่อ
ป่านนี้อาจจะอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ไหมคือเนี่ยคุณอ้วนนี่แบบ
ครับ อา
นั่ง
เก็บกระเป๋ารอหลายเดือนแล้วเนี่ย
นั่งติ๊กไปทิ้งทุกวันเลยโอ๊ยฉันอยากจะไปเที่ยวเหลือเกินใช่ไหม
<chuckles> ครับ อืม ครับ
ลาลาล่วงหน้าไปเยอะแล้วแต่พี่อันยังไม่กดแอปพูไว้สักทีเออ
ป่านนี้ป่านนี้จะอยู่สมุยแล้วใช่ไหม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไร pent up demand
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวเป็น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม pent up demand อ่ะสมมติสมมติเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยต่างชาติจะเข้ามา
ประมาณ มันอันอันอยู่อะ ครับ
อืม
ฉันให้เข้ามาได้นะวีซ่าพาสปอร์ต
ครับ
อืม
แต่ฉันให้สี่ห้าจังหวัดเนี้ย
อืม
แล้วถ้ามันมีสมุยด้วยอ่ะ
อือหือ
โอ้โห
คุณว่าคุณว่านัก
พันพันลักเลยนะ
ท่องเที่ยวต่างชาติเขาอยากมาไหมอ่ะ
ยา
อยากมา
ครับ
คือคือสมุยเนี่ยเอาจริงๆนะ
อืม
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเรามองภาพในแง่ของคนที่อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะซึ่งต่างชาติมองภาพนั้นเนี่ย
ครับ
ผมว่าเรื่องของความวุ่นวายความอะไรเงี้ยคือสมุยเนี่ยคือคำตอบเลยไปแล้วก็สงบมากตอนนี้นะสวยมาก
อืมใช่เพราะฉะนั้นเราก็ยังเน้นที่ตัวเนี้ยเพราะมันดูมันมี
ครับ อืม
upside จาก
ครับ
ตัวกำไรแล้วก็ตัวของเงินปันผล
อืม
ครับ
รวมทั้งเกาะธีม reopening ได้ด้วย
ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะบอกว่าท่านไปสมุยอ่ะ
อืม
มีแค่ บี เอ ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าของสนามบินเขาก็เปิดบินอยู่สายการบินเดียวแต่
ครับ ครับ
อืม
ว่าการบินไทยก็เปิดที่จะไปลงสมุยแหละนะครับเพราะฉะนั้น traffic พอมันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้รายได้ค่าหัวเนี่ยเราเก็บได้แต่คนไทยไง
อืม
อืม
ครับ
แต่ถ้าลองคิดว่าต่างชาติมา
อืม
ค่าหัวต่างชาติสูงกว่า
อ่า
อืม
นะครับแล้วเวลาที่เข้ามาเนี่ยมัน ได้ทั้งค่าหัวสูงกว่าค่าเช่าพวกงวงช้างพวกอะไรพวกนี้มันจะ
อืม
ครับ
เยอะกว่าสำหรับสายการบินที่มาจากอินเตอร์
อืม อืม อืมอืม
นะครับ ก็เลยมองว่าราคาอยู่ตรงนี้มันมัน น่าสนใจตรงทางทางต่ำด้วยแหละ
ใช่
ครับ
อยากให้ลบภาพเรื่องของ
นอนก้นนะ
infra fund ออกไปอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
นะฮะ
อืม